เป็นคนที่ใช้ทิชชู่เปลืองมาก ถือเป็นปัจจัยที่ ห้า ที่ หก ของพี่เมย์เลยก็ว่าได้สำหรับทิชชู่แขวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช็ดโต๊ะเช็ดฝุ่นเช็ดเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน ยันเช็ดหน้านะคะ จะต้องตัวนี้เลยติดเอาไว้ค่ะ พี่เมย์พี่ล็อตรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้มาแกะทิชชู่อีกแล้ว น้องเป็นทิชชู่แบบแขวนนะคะลังเนี้ยพี่เมย์ซื้อมาในราคาหลักร้อยค่ะ รอบนี้สั่งเป็นลายดอกไม้มานะคะ เพราะด้วยความที่น้องเป็นทิชชู่แบบแขวนมันก็สามารถแบบตกแต่งห้องของเราให้สวยงามได้ด้วย เราก็เลยต้องเลือกลายน่ารักน่ารักหน่อยค่ะ พี่เมย์แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ใช้ทิชชู่เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ ก็แนะนำทิชชู่ตัวนี้เลยนะคะเขาแถมตะขอติดผนังมาให้ สาม ชิ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะว่าทิชชู่เขาเนี่ยจะแบบเหนียวหนานุ่มไหมเพราะว่ายอมรับเลยว่าลายเนี้ยสั่งมาเป็นครั้งแรกค่ะ แบบนี้เขาจะเรียกว่าหนึ่งหิ้วนะคะ ในหนึ่งหิ้วก็จะมีพันแผ่นค่ะ มาทดสอบเจ้ากระดาษทิชชู่ตัวนี้กันก่อนนะคะ ว่าเขามีความเหนียวหนานุ่มอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าค่ะ พี่เมย์ลองเทน้ำลงไปนะคะ ก็ทิชชู่มีความหนานุ่มค่ะ และลองขยี้ดูนะแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะทิชชู่เขาจะไม่เป็นขุยเลยพี่เมย์ถึงต้องทดสอบความเป็นขุยของน้องทิชชู่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่เมย์เอาไว้เช็ดหน้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ทนต่อการฉีกขาดแล้วก็ดูดซับน้ำได้ดีค่ะ ทดสอบกันให้ดูชัดๆของความเหนียวนุ่มของน้องกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับลังนี้ที่สั่งมานะคะ จะได้ สิบห่อสิบหิ้วแบบนี้เลยนะคะในราคาหลักร้อยเท่านั้นนะคะเพื่อนๆใช้กันเป็นแบบยาวนานจุกๆไปเลยพิกัดกันที่ตะกร้าสีเหลืองคลิปนี้เลยค่ะ